ขายที่นาอยู่ในเขตอำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท เนื้อที่ สองไร่ สามงาน เก้าสิบสี่ ตารางวา ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ พื้นที่บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ ด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนเส้นไปสรรบุรี หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตร ลึกไปจากถนนประมาณ สี่สิบเก้า เมตร ที่ดินอยู่ห่างจากตัวอำเภอสรรพยาประมาณ หนึ่ง กิโล ห่างจากตลาดห้วยกรดประมาณ ห้าจุดหก กิโล ห่างจากสายเอเชียประมาณ หกจุดห้า กิโล เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ทำกิจการ ร้านค้า รีสอร์ท โฮมสเตย์ ที่ดินสวยๆ และทำเลดีๆ ราคาถูกๆ แบบนี้หายากแล้วนะคะ ขายรวม สองล้านหกแสนบาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขาย บ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ